สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Pornchanok ลอยสูงวงศ์ หมู่เรียน 67/11 รหัสนักศึกษา 674143039 ค่ะ วันนี้นะคะจะมาสอนเรื่อง การบวกและการลบจำนวนเต็มโดยใช้เส้นจำนวนค่ะ ก่อนที่เราจะเข้าเนื้อหานะคะ เราต้องมาทำความรู้จักก่อนว่าเส้นจำนวนนั้นหน้าตาเป็นยังไง และมีอะไรเป็นองค์ประกอบบ้างค่ะ ในหน้านี้นะคะคือเส้นจำนวนค่ะ ซึ่งมีศูนย์อยู่ตรงกลาง ส่วนทางด้านขวาจะเป็นจำนวนเต็มบวก ทางด้านซ้ายจะเป็นจำนวนเต็มลบค่ะ เรามาลองดูความหมายของจำนวนเต็มบวกไปพร้อมๆกันนะคะ จำนวนเต็มบวกคือจำนวนเต็มที่มีค่ามากกว่า0ค่าจะอยู่ทางด้านขวาของ0บนเส้นจำนวน เลขมากยิ่งมีค่ามากขึ้นค่ะ ต่อไปเป็นความหมายของจำนวนเต็มลบนะคะ จำนวนเต็มลบคือจำนวนเต็มที่มีค่าน้อยกว่า0ค่าจะอยู่ทางด้านซ้ายของ0บนเส้นจำนวน เลขมากยิ่งมีค่าน้อยลงค่ะ เราไปดูตัวอย่างแรกพร้อมกันนะคะ ตัวอย่างที่ 1 หนูนิดมีแตงโม2ผล ซื้อแอปเปิลเพิ่มอีก3ผล หนูนิดมีผลไม้ทั้งหมดกี่ผล อันดับแรกหนูนิดซื้อแอปเปิลเพิ่ม3ผลค่ะ เรามานับผลไม้ทั้งหมดของหนูนิดไปพร้อมๆกันนะคะ 1 2 3 4 5 แสดงว่าหนูนิดมีผลไม้ทั้งหมด 5 ผลค่ะ เราไปลองดูบนเส้นจำนวนกันนะคะ เมื่อกี้เขาบอกว่าหนูนิดมีแตงโม2ผล ซื้อแอปเปิลเพิ่มอีก3ผล จะได้ประโยคสัญลักษณ์ว่า2บวก3ค่ะ สังเกตนะคะ ถ้าเป็นการบวกน้องกระต่ายของเราจะหันหน้าไปทางด้านขวาค่ะ น้องกระต่ายของเราหยุดที่เลข 5 แสดงว่า2บวก3เท่ากับ 5 ซึ่งเท่ากับเมื่อกี้ที่เรานับเลยนะคะ ต่อไปเราไปดูตัวอย่างที่ 2 กันค่ะ ตัวอย่างที่ 2 นะคะ หนูนิดมีช็อกโกแลต 10 ชิ้น แบ่งให้เพื่อน 3 ชิ้น หนูนิดเหลือช็อกโกแลตกี่ชิ้น อันดับแรกหนูนิดแบ่งช็อกโกแลตให้เพื่อนค่ะ ต่อไปเรามานับช็อกโกแลตที่เหลือของหนูนิดไปพร้อมๆกันนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 แสดงว่าหนูนิดเหลือช็อกโกแลตทั้งหมด 7 ชิ้นค่ะ เราไปลองดูบนเส้นจำนวนกันค่ะ เมื่อกี้เขาบอกว่าหนูนิดมีช็อกโกแลต 10 ชิ้น แบ่งให้เพื่อน การแบ่งคือการลบนะคะ จะได้ประโยคสัญลักษณ์ว่า 10 ลบ 3 ค่ะ สังเกตนะคะ การลบน้องกระต่ายของเราจะหันหน้าไปทางด้านซ้ายค่ะ น้องกระต่ายของเราอยู่ที่ 7 แสดงว่า 10 ลบ 3 เท่ากับ 7 ค่ะ ซึ่งเท่ากับเมื่อกี้ที่เรานับเลย เรามาลองเลขอื่นนอกเหนือจากที่เรายกตัวอย่างมากันนะคะ เอาเป็นเลข 9 ค่ะ 9 กับลบ 4 จะได้ประโยคสัญลักษณ์ว่า 9 ลบ 4 การลบนั้น กระต่ายของเราหันหน้าไปทางด้านซ้ายค่ะ กระต่ายของเราอยู่ที่ 5 แสดงว่า 9 ลบ 4 เท่ากับ 5 ค่ะ อีกสักตัวอย่างดีกว่า ให้ทุกคนได้คิดไปพร้อมๆกันนะคะ เอาเป็น 6 ค่ะ 6 กับ 3 จะได้ประโยคสัญลักษณ์ว่า 6 บวก 3 ค่ะ ให้เวลาทุกคนคิดสักแป๊บหนึ่งนะคะ ว่า 6 บวก 3 ได้เท่ากับเท่าไหร่ การบวกกระต่ายของเราจะหันหน้าไปทางด้านขวาค่ะ 6 บวก 3 เท่ากับ 9 เพราะกระต่ายของเราอยู่ที่ 9 ถูกกันไหมคะ อีกสักตัวอย่างกันดีไหม เอาเป็น 3 3 กับ 6 จะได้ประโยคสัญลักษณ์ว่า 3 บวก 6 กระต่ายของเราหันหน้าไปทางด้านขวาค่ะ 3 บวก 6 เท่ากับ 9 เพราะน้องกระต่ายของเราอยู่ที่ 9 นั่นเองค่ะ ก่อนจบบทเรียนวันนี้นะคะ มาสรุปบทเรียนไปพร้อมๆกันค่ะ การบวกและการลบจำนวนเต็มบนเส้นจำนวนนะคะ การบวกจำนวนเต็มบวก เราจะเริ่มที่จำนวนแรกค่ะ และเลื่อนไปทางขวา ส่วนการลบจำนวนเต็มลบ เราจะเริ่มที่จำนวนแรก และเลื่อนไปทางซ้ายค่ะ ในวันนี้นะคะ ขอจบการสอนไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ